สวัสดีค่ะ คนลัคนาราศีธนู ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube Hora95 ดูดวงกับหมอแพนนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงชะตาประจำเดือนมีนาคมปี 2567 ของคนลัคนาราศีธนูนะคะ คนลัคนาราศีธนูเดือนมีนาคมนี้ โชคลาภเด่นนะคะ ทั้งในเรื่องของการงานการเงิน ดวงผู้ประทัมก็ดูดีมาก เป็นเดือนที่มีโอกาสได้จับเงินก้อนนะคะ การเงินดีมีโอกาสรับทรัพย์จากหลายช่องทางเลย มีโอกาสได้งานพิเศษได้กำไรพิเศษเข้ามาอีกด้วย ดาวพฤหัสที่ได้ตำแหน่งราชาโชคในภพปุตตะยังคงส่งผลดีอย่างต่อเนื่องนะคะ ช่วยดึงดูดโชคลาภดึงดูดสิ่งดีๆ โอกาสดีๆเข้ามาให้ ก็ทำให้มีผู้ใหญ่เจ้านาย มีญาติพี่น้องคนใกล้ชิด คอยสนับสนุนส่งเสริมในเรื่องของการงานการเงินนะคะ แนะนำโอกาสทำเงินทำกำไรเข้ามาให้ แนะนำโอกาสดีทางการงาน แนะนำลูกค้าคู่ค้าเข้ามาให้นะคะ จะริเริ่มการงาน จะนำเสนอผลงาน จะส่งมอบผลงานก็มักจะมีผลสำเร็จ มีผลตอบรับ มีผลตอบแทนที่ดีตามมานะคะ จะสอบแข่งขัน สอบชิงทุน หรือจะแข่งขันเสนอราคาประมูลงานอะไร ก็มีโอกาสที่จะสำเร็จสูงมากนะคะ มีโอกาสได้ข่าวดีสมใจนะคะ เรื่องของการงานเนี่ยก็ขอให้หมั่นบุกหมั่นลุยสักหน่อยนะคะ หมั่นนำเสนอผลงานทำการตลาด หมั่นเข้าหาผู้ใหญ่เจ้านายญาติผู้ใหญ่สักหน่อย จะมีโอกาสดีๆทางการงานเข้ามามากขึ้นนะคะ เรื่องของการงานเดือนมีนาคมนี้ เน้นเรื่องการสื่อสารให้มากสักหน่อยก็จะดีนะคะ เลือกใช้คำพูดดีๆ ใช้แต่มัทุรสวาจา เน้นเรื่องของมนุษยสัมพันธ์ เน้นเรื่องการสร้างสายสัมพันธ์ที่ดีกับคนรอบข้างเอาไว้ก่อนนะคะ การงานการเงินก็จะราบรื่นได้ดังใจมากขึ้นนะคะ ช่วงครึ่งเดือนหลังดาวอังคารจรเข้าภพสหัสชะ ร่วมราศีกับดาวศุกร์และดาวเสาร์นะคะ แทนที่พระอาทิตย์ที่จะจรเข้าไปอยู่ในภพพันธุ พระอาทิตย์เจ้าเรือนสุภะจรเข้าไปส่องแสงอยู่ในภพพันธุแล้ว ก็จะช่วยส่งเสริมให้ดวงผู้ประถมเนี่ยเด่นขึ้นนะคะ ส่งเสริมให้เครดิตดีมีความน่าเชื่อถือมากขึ้น ก็ทำให้มีโชคทางการงานการเงินเข้ามามากขึ้น ผู้ใหญ่เจ้านายก็อุปถัมภ์เอ็นดู ให้ความสนใจกับสิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณทำมากขึ้นด้วยนะคะ แต่ทั้งหมดนี้มันอยู่ภายใต้เงื่อนไขอย่างเดียวเลยนะคะ ก็คือเรื่องของการสื่อสารเนี่ยจะต้องดี พูดแต่สิ่งดีๆ ก็จะมีสิ่งดีๆเข้ามานะคะ ตลอดทั้งเดือนมีนาคมนี้ดาวพุธได้ตำแหน่งที่อ่อนกำลัง เป็นนิจเป็นประ ตลอดทั้งเดือน อยู่ในภพพันธุร่วมราศีกับราหูที่เป็นดาวคู่ศัตรูด้วยนะคะ ถ้าพูดจาไม่ดีพูดไม่คิด มันก็จะสร้างปัญหาหรือสร้างศัตรูโดยไม่รู้ตัวขึ้นมาได้นะคะ ส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลังก็ขอให้เพิ่มความระมัดระวัง ในเรื่องของการสื่อสารมากขึ้นสักหน่อยนะคะ เพราะในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ย ดาวอังคาร ดาวศุกร์ และดาวเสาร์มาร่วมราศีกันอยู่ในภพสหัสชะ ทำให้มีทั้งดาวคู่มิตรคือดาวอังคารและดาวศุกร์ แล้วก็มีดาวคู่ศัตรูคือดาวศุกร์และดาวเสาร์ร่วมอยู่ในภพเดียวกันคือภพสหัสชะที่เป็นภพของสังคมภพของคนรอบตัวนะคะ และดาวเสาร์เนี่ยก็เป็นเจ้าเรือนการเงินของคุณด้วยนะคะดังนั้นเดือนมีนาคมนี้ขอให้ถือคติไว้อย่างหนึ่งนะคะ พูดดีได้เงิน พูดไม่ดีเนี่ยเสียเงินได้นะคะ และในเมื่อในภพสหัสชะเนี่ยมีทั้งดาวคู่มิตรและดาวคู่ศัตรูอยู่ร่วมราศีกัน มันก็ย่อมจะต้องมีคนเข้ามาหลากหลายประเภทนะคะ มีทั้งคนที่หวังดีประสงค์ดี แล้วก็หวังดีประสงค์ร้ายด้วย จะร่วมงานกับใคร จะทำการงานการค้าทำสัญญาทำข้อตกลงกับใครเนี่ยก็ดูให้ดีๆสักนิดนึงนะคะตั้งการ์ดให้สูงเอาไว้บ้าง จะได้ไม่พลาดพลั้งเสียท่า ไม่ถูกใครเอาเปรียบหรือพาไปในทางที่เสื่อมเสียเอาได้ ส่วนในเรื่องของการเงิน เดือนมีนาคมนี้ดวงการเงินเนี่ยเด่นมากนะคะ ดาวอังคารเจ้าเรือนปุตตะยังคงได้ตำแหน่งมหาอุดอยู่ในภพการเงินตลอดช่วงครึ่งเดือนแรกนะคะ ก็ทำให้ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยยังมีโอกาสที่จะได้เงินก้อนใหญ่ หรือมีโอกาสรับทรัพย์ทำกำไรเข้ามาเป็นกอบเป็นกำอยู่นะคะ และเดือนมีนาคมนี้ก็มีโอกาสที่ให้รับทรัพย์ทำกำไรเข้ามาจากหลายช่องทางด้วย ทั้งจากงานหลักงานเสริม งานพิเศษกำไรพิเศษ บางท่านก็อาจจะมีโชคลาภจากการเก็งกำไร ซื้อมาขายไปเพิ่มเข้ามาด้วยนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีโอกาสรับทรัพย์ได้ลาภลอยจากญาติพี่น้องญาติผู้ใหญ่ คนใกล้ชิดอีกด้วย เพียงแต่เรื่องของรายจ่ายเรื่องของการลงทุนก็ขอให้รอบคอบกันไว้ก่อนนะคะ เน้นความชัวร์เน้นความมั่นคง เน้นความคุ้มค่าไว้ก่อน ขอให้จำกัดความเสี่ยง ลดความเสี่ยงให้น้อยที่สุด อะไรที่มันเสี่ยงจนเกินไป รับไม่ไหวจริงๆ ก็อย่าไปทำนะคะ หลีกเลี่ยงไปก่อนจะดีกว่า ถ้าคุณมีไอเดียมีความคิดที่จะริเริ่มการงานริเริ่มโครงการอะไรสักอย่าง ก็อย่าเริ่มใหญ่ตั้งแต่ทีแรกนะคะ ขอให้ทำแบบค่อยเป็นค่อยไป ค่อยๆปั้น ค่อยๆโตจะดีกว่า มันจะคุ้มค่ากว่าในระยะยาวนะคะ แล้วก็เดือนมีนาคมนี้มีเกณฑ์ของการหมุนเงินที่ค่อนข้างจะชัดเจนด้วยนะคะ ดาวศุกร์เจ้าเรือนลาภะอยู่ร่วมราศีกับดาวเสาร์เจ้าเรือนการเงินเกือบจะตลอดทั้งเดือนเลย และดาวศุกร์กับดาวเสาร์เนี่ยเขาเป็นดาวคู่ศัตรูกัน เจอกันทีไรเรื่องของการหมุนเงินมันก็มักจะมีให้เห็นเข้ามานะคะ ดังนั้นเดือนมีนาคมนี้จะใช้จ่ายจะลงทุนทำอะไร ขอให้รอบคอบเอาไว้ก่อน จะตกลงการงานเจรจาการค้าทำสัญญาทำข้อตกลงกับใคร ก็ขอให้ดูให้ดีๆด้วย เช็คเงื่อนไข เช็คสัญญา เช็คข้อตกลงให้ดีก่อนนะคะ ระวังจะเสียเปรียบในเรื่องของการเงิน หรืออาจจะทำให้การเงินเนี่ยเกิดความล่าช้าขึ้นมาได้ เดือนมีนาคมนี้ก็อย่าใจอ่อนอย่าหูเบาในเรื่องของการเงินนะคะ ระวังจะมีคนมาแนะนำให้ทำงานผิดพลาด ลงทุนผิดพลาด ทั้งโดยตั้งใจและไม่ตั้งใจ และที่สำคัญเดือนนี้ก็ยังไม่ควรให้ใครยืมเงินนะคะ เพราะจะได้คืนยาก และเดือนมีนาคมนี้ ค้าขายเป็นเงินสด หรือมีสัญญากำหนดเวลารับเงินที่มันแน่นอน อันเนี้ยจะชัวร์ที่สุดนะคะ ส่วนในเรื่องของโชคลาภ เดือนมีนาคมนี้ดวงชะตาเนี่ยเด่นในเรื่องของการเงินอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เด่นในเรื่องของการมีคนช่วยเหลืออุปถัมภ์ด้วย นอกจากนี้ยังมีโอกาสรับทรัพย์ได้ลาภลอยจากญาติผู้ใหญ่คนใกล้ชิดอีกด้วยนะคะ ซึ่งถ้าไม่มาเป็นตัวเงินโดยตรงก็จะเป็นโอกาสดีทางการงานการเงินเข้ามานะคะ เลขนำโชคในเดือนนี้ก็จะเกี่ยวกับญาติผู้ใหญ่หรือเลขบ้านเลขรถนะคะ และถ้าโชคดีได้มาแล้วก็อย่าลืมทำบุญสร้างทานบารมีกันด้วย โชคลาภจะได้ยั่งยืนเงินทองไหลมาเทมานะคะ ในส่วนของสุขภาพและเรื่องที่ต้องระวัง ตลอดทั้งเดือนมีนาคมนี้ก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากรถยนต์การเดินทางของมีคม ช่วงกลางเดือนเนี่ยระวังเรื่องของการเมาแล้วขับกันไว้บ้างก็จะดีนะคะ ส่วนในช่วงครึ่งเดือนหลังก็ขอให้ระวังอุบัติเหตุจากไฟไหม้ไฟฟ้าลัดวงจรกันไว้ด้วย แล้วก็อย่าลืมดูแลสุขภาพระวังไข้หวัดภูมิแพ้แพ้อากาศเอาไว้บ้าง และใครที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำหรือมีโครงการที่จะไปเที่ยวที่แหล่งน้ำ แม่น้ำเขื่อนทะเลน้ำตกก็ขอให้ระวังเรื่องของความปลอดภัยกันด้วยนะคะ สำหรับในเรื่องของความรักเดือนมีนาคมนี้ดวงการงานการเงินเนี่ยโดดเด่นกว่าดวงความรักนะคะดังนั้นเดือนมีนานี้ดูแลความสัมพันธ์ใส่ใจในเรื่องของการสื่อสารสักหน่อยก็จะดีนะคะ มันหยอดคำหวานให้กันบ้างบรรยากาศในบ้านมันก็จะได้รื่นรมน่าอยู่นะคะ และถ้าคุณจะต้องออกสังคมบ่อยๆหรือต้องติดต่อการงานกับคนต่างเพศบ่อยๆก็เซฟตัวเองไว้บ้างนะคะตั้งการ์ดเอาไว้บ้างจะได้ไม่มีเรื่องวุ่นวายตามมา นอกจากนี้ถ้าจะตัดสินใจเรื่องของการเงินอะไรที่มันสำคัญที่มันจะกระทบถึงคนทั้งครอบครัวก็อย่าลืมปรึกษากันให้ดีๆด้วยนะคะ ส่วนคนโสดเดือนมีนาคมนี้เน้นเรื่องของการงานการเงินก่อนเนี่ยจะรุ่งกว่ามากๆเลยนะคะถ้าเน้นเรื่องของความรักก่อนมีเกณฑ์ที่จะได้คู่ไม่ตรงปกสักเท่าไหร่นะคะ และเดือนนี้ก็มีเกณฑ์ที่การเงินเนี่ยจะรั่วไหลเพราะเพศตรงข้ามอยู่ด้วยนะคะ ดังนั้นในเรื่องของความรักเนี่ยเอาเป็นสีสันเป็นแรงบันดาลใจของชีวิตจะดีกว่า เอาไว้ดวงความรักดีขึ้นแล้ว ค่อยมามุ่งเน้นในเรื่องของความรักอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ ค่อยมามุ่งเน้นในเรื่องของความรักอีกครั้งจะดีกว่าค่ะ เดือนกุมภาพันธ์นี้ก็ขอให้ทุกท่านมีความสุขสมหวังดังใจในทุกสิ่งนะคะร่ำรวยเงินทองทำกิจการงานอะไรก็ขอให้เฮงๆร่ำรวยร่ำรวยกันทุกท่านทุกคนนะคะแล้วก็ขอให้มีความสุขกายสุขใจปลอดโรคปลอดภัยในทุกที่ทุกสถานทุกกาลทุกเมื่อ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าบุญรักษาค่ะ ก่อนจากกันไปก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แพนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดูดวงในเดือนต่อๆไป ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจที่มีให้ และตอนนี้ช่องของเรามี Super Thanks แล้วนะคะ ใครที่อยากจะเลี้ยงขนมเลี้ยงกาแฟแพน ก็ไม่ขัดศรัทธาแต่อย่างใดนะคะ ใช้ระบบ Super Thanks ได้เลยนะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า บุญรักษาค่ะ